น่าสงสารมากคุณผู้ชมที่ชลบุรีค่ะ มีคุณยายอยู่ท่านหนึ่งชาวบ้านบอกฝากนักข่าวลงพื้นที่ไปดูที ไม่รู้ชื่ออะไร เพราะยายแกก็จำชื่อจริงไม่ได้
ค่ะ หลง ๆ
เออหลงหลงลืมลืมอายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วลักษณะพิเศษคือเนี่ยผมยาวแบบเขาเรียกผมผีช่ออ่ะ
อา ๆ ๆ ผมที่มันเป็นก้อน
อ๋อ
ๆ ไม่ได้สาง ไม่ได้สระ ที่สำคัญเนี่ยคุณยายตาบอด สอง ข้างด้วยซ้ำไป แล้วสถานที่ที่คุณยายอยู่ อย่าเรียกว่าบ้านเลย มันเป็นแค่สี่ด้านที่เป็นปูนเปลือย
ค่ะ
พื้นก็ไม่มีที่ผ้ารอง เครื่องนอนไม่ต้องถาม ไฟน้ำไม่มี เหมือนอยู่ในกล่องปูนน่ะค่ะ แบบนั้น แล้วก็มีแค่น้ำเปล่าไม่กี่แพ็ก ที่สำคัญก่อนตอนที่นักข่าวไปหรือแม้กระทั่งคลิปที่ร้องออกมา ก็มีคราบปัสสาวะอุจจาระอยู่ตรงนั้นเพราะยายตาบอดอะ
ตายแล้ว
ห้องนงห้องน้ำมันก็ไม่ม
อืม อันนี้เป็นคลิปของคุณก๊อฟสายบุญอินเตอร์นะคะ
ี ค่ะ
ซึ่งบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมาขอให้เขาไปช่วยหน่อยเพราะเห็นสภาพของคุณยายน่าเวทนา
อืม
คุณผู้ชมคะล่าสุดวันนี้น้องโป้งผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่
ค่ะ
อยู่แถวแถวตำบลคลองกิ่วที่บ้านบึงชลบุรี เห็นบอกขอดูสถานที่จริงหน่อย โอ้ยตายมืดละ บ้านก็ คือก็ยังดีว่ามีหลังคาไว้กันแดดกันฝนนะคะแต่คุณยายอายุร้อยปีจริงเหรอ
ค่ะอืม น่า อาจจะไม่ถึงนะเท่าที่ดูแต่คือแก่ๆมากๆแล้วค่ะ ที่สำคัญแกเพิ่งเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้สองปีนะแกพอพูดรู้เรื่องบ้างว่าแกมาจากศรีสะเกษ
อืม
แล้วก็ตอนที่ถามก็บอกโอ๊ยเป็นร้อยแล้วไม่มีลูกไม่มีหลาน ตาก็บอดสนิท มีแต่เพื่อนบ้านที่เอาข้าวมาให้บ้าง เพิ่งรู้ว่ามีคนต้องการจะช่วยเหลือเยอะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรตื้นตัน ขอบคุณ แต่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรนะ ไม่ได้อยากได้อะไรในชีวิตเพิ่มเติมเลย ที่อยู่อ่ะมันก็พออยู่ได้และเส้นผมที่ยาวขนาดนี้ก็จะไม่ตัดนะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้มาขอให้ตัดด้วย ขออย่างเดียวได้ไหมอ่ะแกบอกเลยนะ ขอคำเดียวขอเรื่องเดียวเลย ขออยู่ที่นี่ได้ไหม
เออ
ไม่มีที่จะไปอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงยายอีทค่ะ
ที่บ้านหลังนี้มานานยังฮะ
ไม่นานหรอก
หรอประมาณกี่ปีคุณยาย
สองปี
ตาเราบอดสนิทเลยไหม
ตาบอดสนิทเลยไม่เห็น
อืม กินยังไงคุณยายมีคนเอามาให้ไหม
เอามาให้
หรอข้างบ้านด้วยกันหรอคุณยายแล้วคุณยายมีลูกหลานไหม
จ้ะ ไม่มีหรอก
อยู่ตัวคนเดียวเลยเนาะ
จ้ะ
เข้ามาช่วยเหลือคุณยายรู้สึกไงบ้าง
จ้ะ ดีใจจ้ะ
ดีใจเนาะอยากได้อะไรนะ
ไม่รู้จะไปเอาอะไร
หรอคุณยายอยากบอกอะไรคนที่อยากจะช่วยเหลือเราไหม
มันก็ตื้นตันเหมือนกัน
ตื้นตันมันดีใจเนาะ
จ้ะ
ที่ผ่านมาแสดงว่า
จ้ะ
ลำบากมากใช่ไหมคุณยาย
จ้ะลำบากเหมือนกัน
อืม ถ้าเจ้าหน้าที่จะรับ เราให้ย้ายออกจากที่นี่แล้วไปดูแล
มันไปไม่ได้จ้ะ
ไปไหม
ไปไม่ได้
ทำไมคุณยาย
คันไปไม่ได้ก็ไป ไปไม่ได้
อะไรนะครับ คุณยายแล้วก็ไม่ได้ไม่คือไม่ได้ตัดผมเลยเนาะ
มันตัดไม่ได้
เออแต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่มา คอยดูให้เนาะคุณยายอยู่
โอ้ยคุณผู้ชมคะคือแล้วถามว่ายายอายุร้อยปีจริงเหรอมาอยู่ที่นี่สองปีจริงเหรอสรุปแล้วอู้เท้าบวมด้วย
อื
คือแกน่าจะเป็นอัลไซเมอร์นะแกหลงหลงลืมลืมวันนี้คุยกับคุณสุรชัยค่ะเป็นสมาชิกอบต.คลองกิ่วบอกว่าจริงๆอ่ะอายุแกน่าจะประมาณ
ใช่
เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนั่นแหละแล้วบ้านที่มาอยู่ที่เนี่ยเป็นบ้านของอบต.เมื่อประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยยายแกปกติดี
ค่ะ อืม
สายตาปกติค่ะแล้วก็ทำงานรับจ้างสามีตายไปเมื่อสิบปีก่อนหลังจากนั้นไม่นานตาแกก็บอดมีลูกสองคนคุณผู้ชมคนหนึ่งตายอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงหนีไปอยู่กับผู้ชาย
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ
ชีวิตแกเลยอยู่เป็นแบบนี้คือตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็พยายามจะช่วยเหลือบางคนเข้าไปทำความสะอาดบ้านให้นะคะแล้วในบ้านเห็นบอกไม่มีห้องน้ำแกก็นอนจมกองปฏิกูลอยู่แบบนี้
อืม
มีหน่วยงานสลับหมุดผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามายายบอกยายไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรคือหนึ่งเพื่อนบ้านเอาข้าวไปให้
ค่ะ
สามมื้อแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดเดี๋ยวต้องร้องหน่วยงานยายไม่มีบัตรประชาชนค่ะ
อืม
ยายแปดสิบกว่าแล้วบัตรประชาชนไม่รู้หายไปตรงไหนละทำให้ยายไม่ได้รับความช่วยเหลือตามระบบทุกวันนี้ก็มีแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยกันเอง
ความช่วยเหลือเลย
ไม่เคยครับ มีแต่ถ้าถ้ามีชมรมหรือว่ามีอาองค์กรหรืออะไรเงี้ยเขา
เออ ที่อยากเข้ามาเนาะ
ก็ที่ที่อยากเข้ามาก็จะเสนอเคสเคสยายอิทเป็นอันดับแรกเลย
ครับ
จริง ๆ แล้วก็คืออยากให้แกได้มีบัตรประชาชนอะไรเงี้ย
ครับอ๋อเพราะแกไม่มีด้วย
เพื่อไม่มีเลย แล้วเพื่อจะได้เอาแกไปรักษาหรือว่าเอาไปอยู่สถานแบบบ้านพักคนยากไร้อะไรเงี้ยคืออยากอยากอยากจะได้อย่างเงี้ยเป็นอันดับแรกเลย
อืม
ลูกโตขึ้นมาเนาะก็ ก็แยกย้ายไปไปมีแฟนแล้วก็ไม่เคยกลับมานี่เลย
ไม่กลับมา
มีคนโตที่เสียชีวิตไป
อ่าอ่า
เออขอตัดให้แกไหม
เคย เคยเคยทุกครั้งเลย
เขาไม่ให้เลย
เวลามาหาแกก็บอกให้ตัดไหมแกบอกไม่เอาไม่ตัด
หรอ
เสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนด้วยอืมอืม
เออแกบอกตัดแล้วเดี๋ยวป่วย
เขาก็มาดูนะเฮียเนาะมาดูอยู่
ใช่ใช่มาดูชวนให้ไปอยู่แกไม่ไม่ไป
อืม เขาว่าไงยายเขาว่าไง
เขาไม่ไป
เขาไม่ขอไป <laughs> มาตาบอดช่วงหลังเพราะว่าเมื่อก่อนแกก็รับจ้างรายวันอยู่
เออ อืมช่วงสิบปี
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วคุณผู้ชมคะ
โอ้โฮ คุณยาย
คือจริงๆถามว่าแล้วทำไมไม่ได้รับความช่วยเหลือทำไมอบต.ก็รู้ไฟไม่มี ชาวบ้านจะต่อไฟให้
อืม
ยายบอกยายไม่เอากลัวไฟจะช็อต
เออ ใช
และชาว่บ้านจะเอาที่นอนหมอนมุ้งมาให้ยายบอกยายไม่เอา ยายหนุนผมตัวเอง
หนุมป่นได้ แล้วเดี๋ยวมันเปื้อน แกบอกว่าแค่นี้ก็ ก็ต้อง เพื่อนบ้านต้องมาทำความสะอาดให้อยู่แล้ว อะไรเงี้ย
ตายแล้วคุณอรวรรณเป็นเพื่อนบ้านค่ะก็บอกว่าสงสารจะเอากับข้าวเนี่ยไปแขวนให้กับยายอีทวันละสามมื้อพอไปแขวนที่หน้าต่างตรงเนี้ยแล้วต้องตะโกนเรียกแกเพราะแกตาบอด
เออ อาๆ ค่ะ
มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นไฟไม่มีเนี่ย มันมันไม่กระทบไงคะกลางวันกลางคืนเหมือนกันหมด
อือฮึ แกตาบอด
เช้ามาแม่พี่เขาจะเอาข้าวมาให้
ครับ
แล้วก็เรียก
กี่มื้อเลยทีกี่มื้อฮะ
ประมาณน่ะเหรอ
อืม
เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเนี่ยค่ะจะเอาข้าวมาให้
อ่าจะใช้มื้อเช้ามื้อเดียวถูกไหม
ไม่ค่ะ เอามื้อเช้าเนี่ยจะมาสอง
อ๋อ อ่า ครับ
มาเช้ากลางวัน
ครับ
และเย็นก็จะมาอีกมื้อหนึ่งค่ะ
อืมอืม
ไม่เคยเรียกร้องค่ะ แต่ก่อนแม่เป็นแม่ครัวโรงเรียนบ้านมนจิตค่ะ
เออ อื ม
แล้วเขาเห็นแล้วเขาสงสารค่ะเขาก็เอากับข้าวมาให้
ครับ
แต่ตอนนี้
อืม
ไม่ได้เป็นแล้ว แต่ก็ยังเอามาให้อยู่ ไฟก็มีนะคะ แต่เขาแกแกไม่ใช้
แต่แกแกไม่เอา แกเคยโดนไฟช็อตไปทีหนึ่งอ่าใช่
อืมแกบอกแกรู้ตัวไฟช็อตใช่ไหม
แกก็เลยไม่เอา
มีคนเอาของมาให้เอาจะเอาพัดลมมาให้เขาก็ไม่ได้เอา
เออ เออ
ก็รู้สึกสงสาร
สงสารแกนะ
ค่ะสงสารแล้วแต่มีอะไรก็จะติดต่ออบตตลอดค่ะเพราะว่าจะขอความที่ปรึกษาเขาอะค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
เฮียโก้ให้คำปรึกษา
อืม
ตลอด
เรียกว่าระหว่างที่เราอยู่นี่เราก็คอยดูแกตลอด
ค่ะ
โอ๊
อู้นี่ดีนะมีเพื่อนบ้านดีนะเนี่ย
ย อบต. ในพื้นที่ดีนะเนี่ย เราต้องบอกแหละ แต่อบต. คลองกิ่วเนาะ
ค่ะ
เออดีจังเลยอะ
โอ้ชีวิตคือจะถามว่าแล้วทำไมปล่อยให้ยายแกนอนอยู่แบบนี้เพราะแกอยากได้แบบนี้นะคะ
อืม
มีไฟเดี๋ยวกลัวจะไฟจะช็อตคือไม่ใช่เลยตาบอดสองข้างอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ถ้าสมมติเอาไปเหยียบไฟสายไฟเอาไปจิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยก็อันตรายอีกแกบอกแบบเนี้ยอยู่ได้เพราะยังไงก็คือมีไฟหรือไม่มีไฟค่าเท่ากันแกก็อยู่ในโลกที่มืดมิดอยู่ดี
อืม อืม ค่ะ
คำถามคือวันนี้ลูกไปไหน ลูกเหลืออยู่คนเดียวเพราะคนหนึ่งตายไปแล้ว
อืม
เห็นสภาพแม่เป็นแบบนี้ไหมจากพื้นที่มาหลายสิบปีแล้ว เดี๋ยวเราประสานเผื่อมีคนดูศรีสะเกษนะคะบ้านเก่าคุณยายอีท
อืม
รู้แค่ชื่อเล่นด้วยเอา
ค่ะ
ลูกก็ได้ถ้าจำได้ว่าแม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
อืม
ติดต่อกลับมาก็ได้จะไม่ช่วยเขาก็ได้ค่ะแต่บอกแค่ข้อมูลมาเดี๋ยวอมรินทร์ทีวีตามต่อให้
อา ได้
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะนครปฐมคุณผู้ชมอันนี้เห็นภาพแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม